ขออนุญาต
เฮ้ยเฮ้ย ทำทำหน้าที่ใครเนี่ย ทำหน้าที่ใคร ตกงานแล้วแบงค์
ขอบคุณมากครับแบงค์น้ำร้อนดีมาก โอเคเอ่อ เพลงต่อไปก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอบคุณ ร้าน The Local มากๆที่ให้พวกเรามาเจอกับทุกคนในวันนี้นะครับได้ข่าวว่า ทางร้านจะครบรอบห้าปีก็ขอให้ ลูกค้า แน่นแบบวันนี้ทุกๆวันเยอะกว่าวันนี้ด้วย นะครับ แล้วก็จ้างพวกเรามาเล่นอีก ครั้งหน้าสัญญาว่าจะไม่ป่วยนะครับ ถ้าอยากเห็นว่าไม่ป่วยเป็นยังไงเดี๋ยวก็ โอเคเพลงนี้ เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ร้องได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้หน้าแตกตอนส่งไมค์
ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งว่าไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปคนนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ ให้วิ่งไปเอาตอนไหนอ่ะ บางเวลาไม่เป็นไร ฉันจะอยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งว่าไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่นานเกินไปคนนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆฉันสักครั้งว่าไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังเพราะเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณที่ช่วยกันร้องขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณร้าน The Local ด้วยนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเมื่อกี้ใครที่ออกเสียงร้องเพลงเบาๆนะฮะขอให้ตลอดทั้งปีนี้มีความสุขความเจริญตลอดไป ขอบคุณครับ
เฮ้ย ไปเอา